อ้าว ไปกินหยังเนาะมิวสิก
กะหรี่ปั๊บครับ
กะหรี่พับ โอ้โห
แซ่บบ่ลูก
แซ่บปะ
แซ่บครับ
น้องเต้ยเป็นไงบ้าง แซ่บปะแซ่บปะ
อร่อยมากครับ
อันนั้นน่ะโอ้ยไหนไหนโชว์ให้พี่น้องดูหน่อยสิชิ้นขนาดไหน นี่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 โอ้โหนี่นี่เอากินอีกลูกอร่อยกินอีกกินอีก เดี๋ยวเอาไว้ให้น้องกล่องหนึ่งพอน้องลูกตาลเนาะ
แกะไหม
แกะเลย โอ้โหนี่ วันนี้รีวิว
นะกาแฟร้อนนะหนูลืมว่าไม่มีน้ำแข็ง
เออร้อนเลย
น้ำแข็งมาส่งแต่ยาย
ยัง
ข่อยอยู่ย้ายข่อยแล่หา
นี่จะเป็นเฮ็ดทางให้เราตัวเนี่ย 3,500เนี่ย
เนี่ยเห็นไหมคิดคือกับข่อยเลย3,500
ไม่คุ้มเลย
แม่น
ข่อยก็บ่รู้ว่ายาย
ข่อยยังว่าว่าโอ้ย
ขนาดบอกว่า เสียดายตังค์
แม่น
ก็เตยบอกว่าจะทำให้ดีๆ ดูดิมันลำบากกว่าทางที่เป็นหลุมอีกเพราะว่ามันเป็นดินทรายแม่ยายแล้ววันนี้เขาขับรถมาน่ะ
แม่น
มันนั่นนี่เด้มันบ่คือดินแกนนะ
นั่นแล้ว
ปัญหาเพราะว่าว่ากันที่นี่เอาจังไดดี ป๋ากินขมบ่
ฮะเอาขมๆจังเลย
หวานน้อยเนาะถ้ากินขม
ปลามาจากทางไหนเนี่ยค่ะ
อยู่บ้านหนองคำเหนือเนี่ย
ทางไหนหนองคำเหนือ
โอ้แข่งคอนี่เด้
ผู้ดินเมียเธอ
ผู้ดินหินกองเนี่ย
สุชาตินั่นนี่แม่
ผู้ดินหินกองนี่เนี่ย
เอิ้นบ้านหยังเกาะ
บ้านหนองขามเหนือ
อ๋อหนองขามเหนือ
แม่น
อ๋อบ้านหนองขามเหนือ
หนองขามโน้นงิ้วหมู่นี่นะ บ้านธาตุเนี่ย
บ้านที่หมู่เฮาเรียนน่ะแม่นบ่ยาย
แม่นแม่นแม่นไอ้เหี้ยเกาะไอ้ตัวขาวๆนิดหน่อยแม่ซื้อหยัง
ไอ้โจไอ้อิหยังก็ไอ้โจ ไอ้พวกไอ้คณะรักมันน่ะ
ปิด แม่นค่ะนั่นล่ะนั่นล่ะเขาไอ้พวกนั้นล่ะเรียนอยู่นั่นน่ะ
แม่เอาไว้ให้ลูกตาลนะมันมา
กินที่ละลูกกิน
กินเลยก็ได้เดี๋ยวสั่งมันก็ได้
เชอรี่เอามาให้ยายที่ละ
เอาเลยเอาเลยลูกกินเลยกินเลย เดี๋ยวสั่งใหม่ มันแซ่บเนาะบายมันอร่อยแบบเบรกไม่อยู่แล้วเนาะเออ จะมาเบรกกันยังไงมันลอยอยู่ข้างหน้าโอ้ย
กะหรี่ปั๊บเบรกแตกด้วยไหม
ถูกต้อง เออ ถูกต้องกะหรี่พับเบรกแตก
กินแล้วอยากกินอีกอ่ะ
เออ
เอาจริงๆเลยเถอะ
เอาเรื่องจริงเรื่องจริง
วันนั้นน่ะเตยสั่งกล่องใหญ่ๆแม่มาให้แม่ป๋าเตยบอกว่าอันแม่หันหลังให้ค่าเดียว ตาลกินคนเดียวหมดเลย
เหรอ
ห้ามไม่ฟังห้ามไม่ทันเลย
เอาไอ้น้อยได้งอนแฟนเด้ไอ้ซวยนะผัวเอ็นได้เครียดให้ผัวผัวรักเอาไปกินหมด
เอาเหรอ
ได้สั่งใหม่
อันนี้บ่เนี่ยเจ้าของบ่เนี่ย
ค่ะ
อ่า
วันนี้เจ้าของก็ขี้เละขี้เละ
ไม่ตกปกติใช้อะไรปั้นน่ะทำไมถึงอร่อยขนาดนั้น
ใช้ใจปั้น
ใช้ใจปั้นค่ะ ใส่ใจทุกรายละเอียด
โอ้ย
ทำขนมอ่ะต้องใส่ใจ
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
อ่ะจริงค่ะ
เออเรื่องจริง <laughs> สุดยอดเลย พี่น้องครับ นี่แหละ นี่แหละผู้เพิ่นเป็นเจ้าของสูตรเพิ่น
ถ้าไม่มีสมาธิจริงๆก็ปั้นไม่ได้นะคะต้องฟังต้องเปิดเพลง
เป็นเจ้าของเป็นผู้ปั้น บ่ เปิดเพลง
เปิดเพลงเราจะได้แบบว่า เออ ต้องมีสมาธิในการปั้นด้วย
ได้อารมณ์
ใช่ ถ้าอารมณ์ร้อนถ้าหงุดหงิดอ่ะ แป้งจะไม่ได้เลยนะ มันเป็นขนมที่ทำยาก มันไม่เหมือนขนมอื่นที่ตามสูตรเป๊ะๆ ที่ลองมาหมดทุกขนมแล้วอ่ะ
แต่ข้อยมักกะหรี่ปั๊บเจ้าเฮ็ดนี่ล่ะ
ต้องมีอารมณ์
ใช่ แป้งแต่ละครั้งเนี่ย แบบว่าถ้าเราไม่อันเนี้ยแป้งอะเวลาเรารีดอ่ะมันจะรีดไม่ได้นะ แป้งขาดแป้งอะไร มันต้องแบบต้องใจเย็นจริง ๆ ค่ะ
แต่ข้อยมักเจ้าเฮ็ดอันแม่ยายกับ
เป็นหยังซาลาเปาอะ
เออกะหรี่ปั๊บกับซาลาเปา ซาลาเปาเจ้าใส่แซ่บ
ถ้างั้นวันหลังเนี่ยผมจะไปนั่งอยู่ข้างหน้า
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าผมเป็นคนอารมณ์ดี
ค่ะ
ผมเป็นคนอารมณ์ดีฮะ
ผลออกมาขนมเละ
เละเลย <laughs> บ่แทนที่จะปั้นขนม กูสิปั้นมึงนี่แหละมันยองมึงนี่แหละวันนั้นว่า
มานั่งเบิ่งคักแท้จริง สุดท้ายขนมเละค่ะ
เละแล้ว โอ้ดีเนาะคุณเตยมีหมู่มีพวก มาส่วนมาอันนั้นอันนี้เนาะดูแลกันไป
ค่ะ
นั่นแหละยาม
เวลามีปัญหา มีแค่นี้แหละค่ะ
บ่
จริง
อ๋อ
แล้วระบายปรับทุกข์กันเรื่อย ถ้าใครไม่เจอปัญหาแบบเราอ่ะ จะไม่รู้
แม่น
บัญชีอะไรคะ
จริงไม่มีเดี๋ยวเราดูก่อน
แม่นครับแม่น
แค่ว่าเรามีปัญหาเรายิ้มเบียเก่งจะตายแล้วไม่ได้มี
เรายิ้มสู้ปัญหา
เรายิ้มเก่งจะตายเลย
ทุกคนอ่ะมันมีปัญหาไม่เหมือนกัน
ใช่
เอาฉันคือ
ก็ซอยกันไปนะเนาะ
ค่ะ
ก็ซอยค้ำซอยยู่กันไป
ให้กำลังใจกัน
แม่นให้กำลังใจกัน
เราช่วยอย่างอื่นไม่ได้อะ
เอาก็กินทีละ
เราช่วยอย่างอื่นไม่ได้ก็มีตั้งแต่แบบว่ากำลังใจ
กินทีละ
กาแฟร้อน
พุ่นน่ะ
โอ้ของไม่เฮาจากกล่อง
เอาไม้สี่กล่อง
คือบอกมาหา
โอ้ก็นั่นบอกว่าทอดสองกองฝ้าวมาอันนี้
เออ เดี๋ยวจะแล่นเข้ามาอีก
เออเดี๋ยวค่อย
มาเมิดมือแล้วมื้อนี้
ไม่หนูมีธุระอยู่
ไปไหน
เพราะว่าหนูกำลังสร้างบ้านหลังเล็ก ๆ หนูก็มีปัญหาเหมือนเตยแหละ
อยู่กลางทุ่งเหมือนกัน
เอาเหรอทำที่ไหน
เจ้าของเฮ็ดยูทูบบอกหรืออยู่ไสหรืออยู่ที่เจ้าของ
ที่เจ้าของ
อยู่ในบ้านเนี่ยนะ
เอาเออที่อยู่ข้างบ้านนั่นอยู่ตรงข้ามบ้านเพิ่นอยู่แถวๆนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นที่ตัวเอง
อยู่ข้างบ้านป้าข่อยนะ
แม่นแต่ว่าเป็นที่เราใช่
เอาเฮ็ดไปเฮ็ดไปอยู่ไป
กำลังจะสร้างที่อยู่ใหม่
กินกับกาแฟเข้ากันนี่ดีปัดซิมเบิ้ง
อยู่กี่คน
อยู่กับลูก ลูกก็สองคน
เหรอ
ค่ะ ลูกก็เท่าลูกตาลเนาะ
กับลูกชายก็อยู่ ป.4
ใช่ หนูเลี้ยงลูกคนเดียวมาหลายปีแล้วตั้ง
แม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนกัน
เอ้า
7-8 ปีแล้ว
แฟนไปไหน
ไปทำงาน
ไปทำงานไม่กลับมาเลย พูดตรงๆไปเลย
ไปทำงาน
ไม่ต้องอ้อม
แฟนไปทำงาน แฟนเป็นคนจังหวัดอะไร
คนบ้านเดียวกันนี่แหละ
ไม่ใช่ ผมว่าเป็นคนจังหวัดเลย
เลยไปเลย
ไปเลย
กระซ้ำเนาะ
เลี้ยงเดี่ยวมากี่ปีแล้ว
เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมาตั้งแต่แฟนไปนอกก็ 7-8 ปีแล้ว ตั้งแต่คลอดลูกสาวได้ 5 เดือน
แล้วได้ติดต่อกันไหมตอนนี้นะ
ก็ติดต่อ
เหรอ
ก็ติดต่อกันมาแบบติดต่อกันตลอด
พูดคุย
ก็พูดคุยอยู่
แต่เขาไม่กลับมา
ยังไม่กลับมา ยังไม่กลับมา ก็ไปหาเงินอยู่
อ่ะ สรุปยังไงเนี่ย พูดมาผมงงหมดแล้วนะ สรุปว่ายังอยู่ด้วยกันหรือเปล่า
ก็โทรคุยกันอยู่ แต่ว่านานๆโทรคุยอะไรแบบเนี้ย
เขาก็ไม่ได้มีแฟนใหม่ ไม่ได้มีอะไรใช่ไหม
มีแล้ว
อันนี้ไหม
ไม่เป็นไร พูดไปเลย
ไม่ เดี๋ยว
เอา เผื่อ FC เขาคนโสดๆ เขารู้ เขาอยากยื่นมือเข้ามาดูแลมาช่วยเหลือ
แค่ว่าหนูเลี้ยงลูกคนเดียวอยู่ 7 ปี แค่นั้นพอจบ
เออ ก็แค่นั้นก็จบแล้ว ไม่ต้องบอกขนาดนั้นน่ะเนาะ
ไม่ต้องบอกขนาดนั้น
ไม่ต้องบอกขนาดนั้น เพราะ
เอาเป็นว่าหนูเลี้ยงลูกคนเดียว 7 ปี
แม่น
หนูก็เลี้ยงลูกคนเดียว
เอาใจช่วยเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ไม่มีอะไรจะช่วย เอาใจช่วยก่อนนะ
ค่ะ
ขอให้ประสบความสำเร็จ ค้าขายของ
ค่ะ
ขายขนมดีๆ ค่ะ กะหรี่พับเบรกแตก
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ฮะ
หมายเลขบัญชีอะไร
หมายเลขบัญชีหาว่าพอเด้
แซ่บป่ะ ลองเฮียกินกับกาแฟเลย แซ่บ บ่ต้องมองหน้าเตยดอก
อันแค่ไส้อื่นได้นะ คนก็มักตั้งแต่ไส้นี่แหมยาย สิไส้ฝอยทอง ไส้บักนัดจั่งซี้ คนก็บ่ค่อยนี่
ใส่บ่มัก
ไส้ถั่วนี่ก็มีตั้งแต่ระดับคนผู้เฒ่า
เนี่ย กูผู้เฒ่ากูกินได้
บ่แม่นไส้ถั่วนะ
แล้วใส่นี่แซ่บนะ ใส่ไก่
ค่ะ ก็หนูก็ดูตามนี้แหละ ไม่ได้ไปเรียนหรอก ดูตาม YouTube นี่แหละ หนูมีเน็ตไอดอล แล้วหนูก็ฝึกหลายปีเหมือนกัน
ครับ
ทำแล้วก็แจกพี่แจกน้องให้เขาชิม ให้พูดความจริง
โดยเฉพาะฉันได้ชิมบ่อยมาก
เออ ให้พูดความจริง ไม่ให้โกหก คือเราจะได้แบบว่าเอาไปปรับ
ปรับปรุง
ใช่ มีคนแบบว่าให้ไปสอนอยู่ แต่ว่าไม่เอา ลูกเราก็มี เอาไว้สอนลูก
อ่ะ คลิปนี้กราบลาไปก่อนครับพี่น้องครับ กะหรี่พับเบรกแตก อร่อยมากครับ นี่นะ
สี่กล่องครับ หมดภายในพริบตา